ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่รีวิวค่ะรีวิวเป็นทองเคอีกนะคะเพราะว่าลูกค้าสนใจกันเยอะมากเลยค่ะทองเคของคุณแม่นี่ค่ะเพราะว่าส่วนมากสั่งแล้วสั่งอีกสั่งไปแล้วก็สั่งมาอีกค่ะเพราะว่าประทับใจค่ะประทับใจกับสินค้าค่ะบอกว่าสวยค่ะสวยกว่าในภาพอีกค่ะจริงค่ะเพราะว่าโทรศัพท์ของคุณแม่เนี่ยค่ะมันไม่ค่อยจะ อันนี้เท่าไหร่ค่ะมันเป็นโทรศัพท์ที่คุณแม่ไล่นี่ค่ะมันไม่ คุณแม่ทำเป็นอะไรไอโฟนไอแพดนะคุณแม่ใช้ไม่เป็นค่ะคุณแม่ก็ใช้แต่ของรุ่นที่เก่าที่คุณแม่เคยใช้ค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่เด่นชัดค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ค่ะลายเม็ดมะยมค่ะที่คุณแม่โชว์ขึ้นค่ะเป็นลายเม็ดมะยมลายที่คุณแม่ใส่เป็นลายเม็ดแตงค่ะขายดีทั้งสองลายสามลายขายดีทุกลายค่ะ ค่ะเม็ดมะยมนิยมชมชอบค่ะคนค้าคนขายใส่เม็ดมะยมนะคะค่ะจะได้นิยมชมชอบค่ะค้าขายดีนะคะ ค่ะเส้นละ400 บาทนะคะความยาว24 นิ้วนะคะค่ะเม็ดมะยมค่ะลายนี้ค่ะลายเม็ดมะยมนะคะ ค่ะนิยมชมชอบค่ะค้าขายดีนะคะใส่ค้าขายดีค่ะสวมหัวได้ค่ะพวกนี้ค่ะไม่ต้องถอดตะขอนะคะเวลาใส่สวมหัวได้เลยค่ะ ค่ะลายที่ของคุณแม่ใส่เป็นลายเม็ดแตงนะคะ ค่ะขึ้นเงาระยิบระยับเหมือนเพชรเหมือนพลอยเลยค่ะสวยงามมากนะคะ ค่ะลายเม็ดแตงค่ะเดี๋ยวนี้เม็ดแตงเหลืออยู่เส้นหนึ่งนะคะแต่ของมีค่ะของสั่งอยู่ค่ะเดี๋ยวของค่ะไม่ต้องกลัวของไม่มีนะคะ ค่ะนี่ค่ะลายเม็ดมะยมนะคะ ค่ะเม็ดมะยมเดี๋ยวคุณแม่จะคู่กันไปด้วยนะคะ ค่ะมี18 นิ้วและ24 นิ้วค่ะนี่เม็ดมะยม18 นิ้วนะคะ18 นิ้วราคาอยู่ที่200 บาทค่ะ ค่ะสวมหัวไม่ได้นะคะถ้าคนไหนตัวใหญ่ตัวอ้วนก็ ให้ใส่24 นิ้วนะคะสวมหัวได้ค่ะ เวลาเราห้อยผ้าคล้องผ้าค่ะห้อยหลวงปู่ค่ะมันจะถอดออกง่ายค่ะถอดง่ายค่ะ ค่ะนี่ค่ะมีเม็ดมะยมก็มีความยาวอยู่18 นิ้วเหมือนกันนะคะ ค่ะมี18 นิ้วค่ะมีเป็นชุดค่ะอันนี้ค่ะ ค่ะเม็ดแตงนะคะที่ลายที่คุณแม่ใส่นี่ค่ะระยิบระยับอยู่นี่ค่ะค่ะ ค่ะขึ้นเงามากเลยค่ะ ค่ะคุณแม่ใส่ไม่เคยถอดนะคะไม่ใช่ว่าคุณแม่มีเป็นเจ้าของขายไม่ใช่ว่าคุณแม่เปลี่ยนลายไม่เคยเปลี่ยนนะคะ เราพูดคำจริงต่อลูกค้าค่ะทำจริงพูดจริงทำจริงค่ะ ค่ะมีอะไรก็ให้เราการค้าการขายก็ให้เราเชื่อถือกันได้ค่ะดีก็บอกว่าดีค่ะของดีค่ะถ้าของไม่ดีคุณแม่จะไม่เก็บรักษาไว้นานถึง15 ปีค่ะขายมา15 ปีแล้วค่ะ ติดต่อกับพ่อค้าอิตาลีค่ะทองพวกนี้คุณแม่ได้มาจาก เป็นพ่อค้าอิตาลีนะคะขายคุณแม่ค่ะเขามาอยู่ที่เมืองไทยเปิดร้านขายพวกนี้แหละค่ะ ค่ะอยู่ที่เมืองไทยค่ะเขาจ้างลูกน้องคนไทยแต่เดี๋ยวนี้ท่านพูดไทยเก่งมากเลยค่ะค่ะท่านมาอยู่นานแล้วค่ะถึง15 ปีพูดไทยเก่งมากค่ะ ค่ะนี่ค่ะลายเม็ดแตงค่ะลายที่คุณแม่ใส่นะคะ ค่ะระยิบระยับมากเลยค่ะลายเม็ดแตงค่ะความยาว24นิ้วค่ะ อยู่ที่400บาทนะคะนี้ความยาวอยู่ที่18นิ้วอยู่ที่200บาทนะคะ ค่ะมียาวมีสั้นนะคะคุณแม่จะจับคู่กันแบบนี้ค่ะ ค่ะยาว24นิ้ว400บาทยาว18นิ้วอยู่ที่200บาทนะคะไม่ลอกไม่ดำใส่อาบน้ำได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวแพ้ค่ะไม่มีคันตามรอบคอนะคะ ค่ะของดีจะใส่อาบน้ำค่ะใส่อาบน้ำนี่ค่ะถ้า บางท่านว่ากลัว ถูกน้ำกลัวโดนดำไม่ใช่แบบนั้นค่ะ ของดีค่ะเวลาอาบน้ำค่ะเราจะถูสบู่ฟอกสบู่ค่ะ ค่ะมันจะช่วยล้างทำความสะอาดได้ด้วยค่ะในสร้อยคอนี่ค่ะมันจะแววใสอยู่ตลอดนะคะ คุณแม่ก็ไม่เคยถอดใส่อาบน้ำไม่เคยถอดนะคะ ค่ะราคาเส้นสั้นอยู่ที่200บาทเส้นยาวอยู่ที่400บาทนะคะ อันนี้ลายเม็ดแตงค่ะระยิบระยับมากเลยค่ะที่ลายคุณแม่ใส่นี่นะคะ ค่ะออร่ามากเลยค่ะ ค่ะเป็นทองเคนะคะ ค่ะทอง 18K ค่ะสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะตามไปด้วยค่ะ อันลายนี้ค่ะคลิปก่อนคุณแม่บรรยายผิดนะคะลายนี้ก็สวยมากเลยค่ะลายเข้าใหม่ค่ะ ค่ะเป็นลายแบนป้องอ้อยนะคะ ค่ะลายแบนป้องอ้อยค่ะความยาว24นิ้วแต่ตัวนี้ยังไม่มี18นิ้วคุณแม่สั่งอยู่ค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าแบนป้องอ้อยค่ะคุณแม่บรรยายผิดเที่ยวก่อนบอกว่าเลดแบนขั้นตุ่ม ค่ะเป็นแบนป้องอ้อยนะคะเงามากเลยค่ะระยิบระยับมากสวยมากงามมากเลยค่ะ ค่ะเป็นลายเก่าลายโบราณค่ะความยาว24นิ้วราคา400บาทนะคะ ไม่ลอกไม่ดำใส่อาบน้ำได้เลยค่ะไม่มีแพ้ไม่มีคันตามรอบคอนะคะ ค่ะใส่แล้วไม่ขึ้นผื่นค่ะไม่มีผื่นมีคันนะคะ มีแต่คำว่าสวยค่ะออร่าค่ะดูดีดูเด่นมากค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นนะคะราคาอยู่ที่เส้นละ400บาทนะคะอันนี้เลดแบนขั้นตุ่มนะคะค่ะลายเข้าใหม่ค่ะ ค่ะระยิบระยับมากเลยค่ะเลดแบนขั้นตุ่มค่ะ ค่ะสวยค่ะโทรทักโทรแจ้งนะคะ ค่ะลายนี้ค่ะเป็นลายค่ะลายผ่าหวายนะคะลายผ่าหวายก็ ค่ะเป็นผ่าหวายพวกนี้ราคา1บาทนะคะหนัก1บาทค่ะ คุณแม่ก็ยังค่ะเขากำลังทำเส้นสั้นให้อยู่ค่ะคุณแม่ไปสั่งของค่ะ คุณแม่นี้แต่ก่อนก็คุณแม่เอามาขายแต่ในหน้าแผงค่ะ ค่ะแล้วก็แจกเบอร์โทรลูกค้าไปเดี๋ยวนี้คุณแม่เอามาไลฟ์ด้วยค่ะ อันนี้ค่ะลาย ค่ะลายอันนี้นะคะลายผ่าหวายหนัก1บาทนะคะราคา400บาทค่ะความยาวสวมหัวได้นะคะ ค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะใส่อาบน้ำได้เลยค่ะ ค่ะใช้ได้ทนนานมากค่ะสวยทนสวยนานค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะราคาเส้นละ400บาทค่ะ อันนี้ค่ะลายนี้ค่ะ คุณแม่ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่าคลิปยาวค่ะ อันนี้ลายสร้อยดอกหมากค่ะ ลายดอกหมากนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ลายดอกหมากนะคะ ราคาเส้นละ400 บาทนะคะ ความยาว 24 นิ้วนะคะ 400 บาทค่ะ ความยาว 24 นิ้วนะคะ ค่ะลายนี้ค่ะลายดอกหมากนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ มือคนแก่เหี่ยวหน่อยโชว์หน่อยเด้อ <laughs> ยิ่งหนาวยิ่งเหี่ยว <laughs> ค่ะราคาอยู่ที่200 บาทไอ้400 บาทพูดผิดขออภัยค่ะ ค่ะลายดอกหมากค่ะ ราคา400 บาทนะคะ สวมหัวได้นะคะ ค่ะค่ะ คนไหนชอบลายไหนโทรบอกโทรทักโทรแจ้งนะคะ ค่ะสวยดอกหมากนี่ก็สวยค่ะนิ่มสลวยสวยทุกเส้นค่ะ สวยทนสวยนานสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะหนึ่งค่ะ ราคาเส้นละ400 บาทนะคะ ค่ะลูกค้าเอาไปต่อยอดได้นะคะ ค่ะท่านอยากมีรายได้กับแม่ลักค่ะ เอาไปต่อยอดค่ะ น้องคนหนึ่งเข้ามาจากประเทศอิตาลีเขาซื้อมาจากประเทศอิตาลีเขาซื้อมาเส้นละ 6,000 บาทนะคะ เส้นละ 6,000 บาทไม่ใช่ความยาวอันนี้นะคะ นี่เขาซื้อลายนี้มานี่ค่ะ เส้นละ600 บาทค่ะ ยาว 18 นิ้วนะคะ ซื้อเส้น 6,000 คุณแม่พูดผิดค่ะเขาซื้อมาเส้นละ 6,000 เขามาเห็นคุณแม่ขายเส้นละ200เขาร้องโอดโอยเลยค่ะ ค่ะเขาบอกว่าก็ประทับแบบเดียวกันลายแบบเดียวกันแต่ขายได้ไหมจำนองได้ไหมเขาบอกว่าขายไม่ได้จำนำไม่ได้ แต่ซื้อมาเส้นละ 6,000 บาท เห็นไหมค่ะ คุณแม่ขายแค่200 บาทค่ะ ค่ะนี่ลายนี่ค่ะเขาซื้อมาลายนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ค่ะลายค่ะลายผักไอลายดอกหมากนะคะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะลายดอกหมากนะคะ ค่ะราคาเส้นละ400 บาทความยาว 24 นิ้วสวมหัวได้ค่ะ ใส่อาบน้ำได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวลอกกลัวดำนะคะ ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ ใส่แล้วสบายตัวสบายกายนะคะ ทองพวกนี้ค่ะ เป็นทองเคนะคะ ทอง 18K เพิ่นเอิญจ้า ค่ะ เป็นของคุณแม่ค่ะ ติดต่อมาจากพ่อค้าอิตาลีนะคะเขาเรียกว่าทองอิตาลีเขาก็เรียกนะคะ อันนี้ลายค่ะ เป็นลายตั๊กแตนค่ะ ค่ะ ลายขาตั๊กแตนก็สวยนะคะ ค่ะนี่ค่ะระยิบระยับมากเลยค่ะ ขึ้นเงามากเลยค่ะ เหมือนเพชรเหมือนพลอย ดูบริวารของคุณแม่ค่ะ ค่ะ ราคาเส้นละ ค่ะ เส้นละ400 บาทนะคะ ลายนี้ค่ะ ลายตั๊กแตนค่ะ ขาตั๊กแตนนะคะ ก็สวยเลิศหรูดูเด่นเหมือนกันนะคะ เป็นลายเก่าลายโบราณของเรานะคะ เป็นทอง 18K ราคาอยู่ที่400 บาทนะคะ บางทีคุณแม่พูดผิดก็ขออภัยค่ะ การพูดกันจาค่ะ มันก็หลงหลงลืมลืมบ้างค่ะ อันนี้ค่ะลายขาตั๊กแตนนะคะ ค่ะราคาเส้นละ400 บาทค่ะ ความยาวอยู่ที่ 24 นิ้วสวมหัวได้ค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นค่ะ ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันนะคะ อันนี้ค่ะลายคู่กันนี่ค่ะ อันนี้ยาว 24 นิ้วนะคะเลดแบนขั้นตุ่มเป็นนางเอกเลยค่ะค่ะเส้นสั้นนี่เป็นนางเอกเลยค่ะ ขายดีมากเลยค่ะพวกนี้ค่ะเส้นสั้นนี่ค่ะราคาแต่เส้นยาวก็มีนะคะความยาว 24 นิ้วสวมหัวได้อยู่ที่400 บาทความยาว 18 นิ้วอยู่ที่200 บาทนะคะมีสั้นมียาวนะคะ ลายเดียวกันนะคะเลดแบนขั้นตุ่มค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะเลดแบนขั้นตุ่มนะคะค่ะราคาเส้นละ ฝั่งนี้200 บาท ไอ้ฝั่งนี้400 บาทนะคะความยาวนะคะสวมหัวได้นะคะไม่ชอบเส้นใหญ่ก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ อันนี้ค่ะมาใหม่ลายมาเข้าใหม่นะคะ ค่ะลายเข้าใหม่ตัวนี้ค่ะป้องอ้อยขั้นตุ่มนะคะป้องอ้อยขั้นตุ่มก็สวยนะคะ สวยค่ะคุณแม่ก็ใส่แต่ไอ้เม็ดแตงค่ะ อันนี้เลยไอ้ป้องอ้อยขั้นตุ่มนะคะ ค่ะราคาฝั่งนี้อยู่ที่200 บาทค่ะความยาว18 นิ้วค่ะอันนี้400 บาทนะคะ ค่ะป้องอ้อยขั้นตุ่มค่ะเป็นสร้อยป้องอ้อยเก่าโบราณของเรานะคะ ค่ะป้องอ้อยขั้นตุ่มนะคะ ค่ะราคาเส้นละ400 บาทนะคะ ขั้นตุ่มเม็ดมะยมใหญ่นะคะสวยนะคะค่ะคุณแม่ว่าสวยนะคะลายนี้ก็สวยนะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะใส่อาบน้ำได้เลยค่ะค่ะสนใจโทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่นะคะ เอาไปเป็นของขวัญของฝากช่วงปีใหม่ให้เพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราก็เหมาะสมนะคะ ค่ะเรายัง ค่ะเงินเรายังไม่พอค่ะเส้นละ 40,000 50,000 ก็ ซื้อทองเคกับแม่รักไปก่อนก็ได้ค่ะเส้นละ400 บาทเป็นของฝากจากน้ำใจค่ะอันเล็กๆน้อยๆก็คือน้ำใจที่อันประเสริฐให้ซึ่งกันและกันนะคะ ค่ะเอาไปเป็นของขวัญของฝากได้ค่ะ อันนี้ลายค่ะลายป้องอ้อยขั้นตุ่มเม็ดมะยมนะคะ ค่ะฝั่งนี้อยู่ที่200ฝั่งนี้อยู่ที่400 บาทนะคะ ค่ะความยาวสวมหัวได้นะคะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะสวยค่ะออร่ามากค่ะ อันนี้ลายกระดูกงูนะคะกลมติ๊กเลยค่ะกระดูกงูค่ะเส้นละ กระดูกงูนี่ค่ะเส้นละ450 บาทนะคะเพราะว่ามันจะมาแพงกว่าเพื่อนค่ะ เส้นละ450 บาทค่ะกลมติ๊กเลยค่ะสวมหัวได้นะคะ ค่ะบางท่านชอบแบบแน่นๆค่ะเอาไปคล้องผ้าค่ะ ค่ะราคาเส้นละ450 บาทนะคะกระดูกงูนะคะ ค่ะกลมติ๊กเลยค่ะสวยมากค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะเส้นละ400 บาทค่ะ450ค่ะ450นะคะ ค่ะลายกระดูกงูค่ะความยาว24 นิ้วสวมหัวได้นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่450 บาทนะคะใส่อาบน้ำได้เลยค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันนะคะ ค่ะคุณแม่การันตีได้ค่ะท่านถ้าไหนอยากเอาไปต่อยอดค่ะค่ะโทรทักโทรถามคุณแม่นะคะถ้าจะเอาไปขายไปต่อยอดนะคะ ค่ะ ของดีค่ะคุณแม่กล้าการันตีได้ค่ะของดีค่ะ ค่ะคุณแม่ถ้าของไม่ดีเราไม่สามารถเก็บรักษาไว้นานถึง15ปีค่ะค่ะใช้ก็ ถ้าของไม่ดีค่ะใช้แค่เดือนเดียวก็เราก็ละทิ้งแล้วค่ะอันนี้ของดีมากค่ะอันนี้ลายป้องอ้อยค่ะโซ่ป้องอ้อยนะคะ ค่ะอันนี้หนัก2บาทค่ะราคาอยู่ที่600บาทนะคะ ค่ะโซ่ป้องอ้อยค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปเที่ยวนี้คุณแม่จะหาโซ่ป้องอ้อยพวก18นิ้วค่ะคุณแม่สั่งเขาอยู่ค่ะอันนี้โซ่ป้องอ้อยนะคะ ค่ะอยู่ที่600บาทค่ะท่านไหนอยาก เอาไปห้อยผ้าแขวนผ้านะคะเส้นใหญ่ๆนะคะ ค่ะ600บาทค่ะโซ่ป้องอ้อยค่ะ ค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะ อันนี้ค่ะนี่ก็เป็นผ่าหวายเส้นใหญ่นะคะหนัก2บาทและ3บาทค่ะ ค่ะถ้า2บาทนี้ค่ะราคาอยู่ที่600บาทนะคะ ค่ะถ้า3บาทนี่ค่ะราคาอยู่650บาทนะคะจะแพงกว่ากันอยู่50บาทนะคะ ท่านทักเข้ามาบอกว่า2บาท3บาทนะคะ ค่ะ2บาทนี้ค่ะราคา600บาท3บาทราคา650บาทนะคะ ค่ะผ่าหวายค่ะเลิศหรูดูเด่นมากค่ะเป็นลายผ่าหวายนะคะ ค่ะสวยทนสวยนานค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะใส่อาบน้ำได้เลยนะคะ ค่ะของดีค่ะของดีคุณแม่การันตีได้ค่ะของดีบอกต่อนะคะท่านอยากเอาไปต่อยอดก็โทรบอกคุณแม่ค่ะเอาไปต่อยอดได้เลยนะคะ ค่ะอันนี้ค่ะเป็นลายค่ะเป็นลายโซ่ค่ะ ลายห่วงคู่ค่ะ ลายห่วงคู่นี่ค่ะราคาอยู่ที่650บาทนะคะลายห่วงคู่หนัก3บาทนะคะ ค่ะลายห่วงคู่มีหนัก3บาทค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะค่อยตามไปเรื่อยๆค่ะให้เขา ถ้าแก่คุยกันก็บอกว่าแม่ลัก ส่วนมากมีแต่แม่ลักขายทองพวกนี้ค่ะส่วนมากลูกค้าอื่นขายแต่ทองชุบค่ะ แม่ลักก็บอกว่าทองชุบก็มีแต่แม่ลักไม่เล่นค่ะไม่เอาค่ะ อันนี้ค่ะเป็นราคาไอความยาว26นิ้วนะคะ อันนี้ดอกหมากค่ะ650บาทนะคะ อันนี้เลดแบนค่ะเลดแบนนะคะ ค่ะความยาวอยู่ที่26ค่ะเลดแบนนี้ค่ะ ค่ะ650บาทนะคะเลดแบนนะคะ อันนี้ดอกมะพร้าวค่ะ ค่ะดอกมะพร้าวและเลดแบนนะคะราคาอยู่ที่650บาทนะคะ ค่ะเส้นใหญ่เส้นยาวค่ะ ค่ะนี่ลายนี้ค่ะเขาเรียกว่าอันนี้ค่ะเขาเรียกว่าลงยาค่ะเป็นกำไอเป็นสร้อยคอลงยานะคะ ค่ะท่านลูกค้าไหนถ้าจะรับสร้อยคอลงยาก็โทรบอกโทรแจ้งคุณแม่นะคะ ค่ะเป็นเส้นใหญ่ค่ะเม็ดตุ่มใหญ่นะคะราคา800บาทนะคะเส้นหนึ่งนะคะความยาว24นิ้วค่ะเวลาเราออกงานค่ะดูดีดูเด่นมากเลยค่ะมันจะมีสร้อยข้อมือคู่กันนะคะ ค่ะนี่ค่ะสร้อยข้อมือค่ะสร้อยข้อมือ500 บาทนะคะ อันนี้อยู่ที่800 บาทค่ะความยาวนะคะ ค่ะความยาว20 นิ้วค่ะเป็นค่ะลงยาเขาเรียกว่าลงยาค่ะสร้อยลงยาค่ะทองพีเคทองเคนี่แหละค่ะ ค่ะนี่ค่ะเป็นสร้อยข้อมือนะคะ ค่ะใส่เป็นชุดค่ะออกงานเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ เวลาลูกหลานมีงานฟ้อนงานรำก็น่าสนใจซื้อไปใส่บ้านไว้ก็ได้นะคะโอเคนะคะ ค่ะชุดของเขานี่ค่ะ ค่ะความยาว20 นิ้วนะคะค่ะราคาอยู่ที่ เส้นยาวสร้อยคอ800ค่ะสร้อยข้อมืออยู่ที่500 บาทนะคะ ค่ะเป็นทองลงยาค่ะ ค่ะมันจะมีเลยไอ้พวกสร้อยข้อมือเล็กอยู่ค่ะเดี๋ยวคุณแม่จะสั่งสร้อยคอเล็กเข้ามาอยู่ค่ะ อันเล็กนี่ค่ะอยู่ที่300 บาทนะคะ ค่ะเล็ก300 บาทค่ะเป็นสร้อยข้อมือค่ะเป็นลงยาค่ะ ค่ะพวกไอ้นี่ค่ะพวกเส้นสั้นนี่ค่ะ ค่ะเส้นสั้นนี้ก็เป็น18 นิ้วก็มีค่ะมีอันนี้ไข่ปลาค่ะลายไข่ปลานะคะ ค่ะราคา200 บาทค่ะลายนี้ค่ะ โซ่ขั้นตุ่มค่ะ ค่ะโซ่ขั้นตุ่มนะคะ ค่ะลายนี้ค่ะเป็นเลสแบนขั้นตุ่มค่ะคุณแม่จะค่ะพวกราคา200 บาทนะคะไอความยาว18 นิ้วค่ะ นี่ค่ะคุณแม่จะเรียงให้ดูนะคะ ค่ะอันนี้อยู่ที่เลสแบนขั้นตุ่มนะคะอันนี้เม็ดมะยมนะคะอันนี้โซ่ค่ะโซ่ขั้นตุ่มนะคะ ความยาว18 นิ้วค่ะพวกนี้ค่ะราคาอยู่ที่200 บาทนะคะ ค่ะใส่อาบน้ำได้เลยค่ะนี่นางเอกขายดีมากค่ะเลสแบนขั้นตุ่มค่ะ ค่ะคุณแม่โชว์ไปแล้วหลายรายการแล้วค่ะอันนี้ไข่ปลาค่ะไข่ปลา18 นิ้ว200 บาทค่ะ อันนี้ขาตั๊กแตนค่ะ ค่ะ18 นิ้วนะคะ200 บาทนะคะขาตั๊กแตนค่ะ ค่ะสนใจโทรทักโทรแจ้งค่ะอันนี้โซ่ค่ะโซ่เม็ดมะยมค่ะ อันนี้โซ่จิ๋วนะคะ ค่ะบรรดาที่จิ๋วที่สุดคือโซ่จิ๋วนี่แหละค่ะคนไหนชอบแบบนิ่มๆค่ะพิ้วๆค่ะ อันนี้โซ่จิ๋วนะคะนิ่มพิบแพบพิบแพบมากเลยค่ะ ค่ะสวยมากเลยค่ะโซ่จิ๋วค่ะ ค่ะราคาเส้นละ200 บาทนะคะความยาว18 นิ้วนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนชอบแบบจิ๋วๆนะคะโซ่จิ๋วนะคะ ค่ะโซ่จิ๋วอยู่ที่18 นิ้วนะคะราคาอยู่ที่200 บาทค่ะ ค่ะคุณแม่มีเลสค่ะเป็นเลสค่ะเลสใส่คู่กันค่ะคนไหนชอบเลสนะคะเลสแขนนะคะ อันนี้เส้นละ300 บาทค่ะเลสแขนค่ะเส้นละ300 บาทนะคะ ค่ะสวยงามมากดูดีดูเด่นมากเลยค่ะ ค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะใส่อาบน้ำได้เลยค่ะ อันนี้ค่ะเป็นเลสค่ะเลสแบนนะคะ ผู้ชายใส่ผู้หญิงใส่ก็ได้ค่ะ ค่ะเลสแบนตัวนี้500 บาทนะคะ เงามากเลยค่ะ ค่ะสร้อยพวกนี้จะขึ้นเงามากค่ะ เงากว่าทองแท้นะคะ ค่ะดูค่ะพิบแพบพิบแพบเลยค่ะ ค่ะราคาเส้นละ500 บาทนะคะ เส้นใหญ่นะคะ ค่ะคุณแม่มีชุดของเด็กนะคะ ค่ะนี่ชุดเด็กค่ะชุดละ200 บาทนะคะสร้อยข้อมือและสร้อยคอค่ะ เด็กขวบ2 ขวบนะคะ เอาไปใส่ให้ลูกให้หลานเราเลยค่ะ ไม่ต้องแพ้ไม่ต้องกลัวแพ้กลัวคันนะคะ ไม่แพ้ไม่คันไม่ดำค่ะ ใส่ได้เลยค่ะ ค่ะ คุณแม่ มีลูกค้ามารับไปขายพวกนี้จะขายดีมากค่ะเขาเอาให้ลูกให้หลานเขาค่ะ ชุดละ200 บาทนะคะ นี่ก็ร้อยนี่ก็ร้อยค่ะ ชุดหนึ่ง200 บาทนะคะ ชุดเด็กนะคะ ค่ะชุดเด็กชุดละ200 บาทค่ะ อันนี้ค่ะรูปหัวใจค่ะลงยานะคะ นี่ก็500 บาทนะคะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ ค่ะรูปหัวใจลงยาค่ะสร้อยข้อมือค่ะ ค่ะโซ่คอสกรีดขั้นตุ่มค่ะ นี่ก็18 นิ้วนะคะ ค่ะความยาว18 นิ้วค่ะ โซ่คอสกรีดขั้นตุ่มนะคะ ค่ะราคา200 บาทนะคะ ค่ะมีค่ะคุณแม่มีหลายรายการค่ะคลิปยาวหน่อยนะคะ200 บาทค่ะ อันนี้200 บาทนะคะ ค่ะคุณแม่มีกำไลด้วยค่ะกำไลค่ะ กำไลคู่นี้ค่ะ ราคา500 บาทนะคะ ค่ะกำไลค่ะกำไลหน้ารูปหัวใจค่ะ ค่ะหน้าพลอยค่ะกำไลหน้าพลอยรูปหัวใจนะคะ ค่ะกดค่ะกดแบบนี้ค่ะ เวลากดนะคะค่ะ ค่ะกดลงข้างล่างอย่างเดียวนะคะ ค่ะใส่ง่ายค่ะ ค่ะนี่ค่ะกำไลรูปหัวใจนะคะ สวยนะคะ ค่ะคู่ละ500 บาทนะคะ ถ้าอันเดียวอยู่ที่300 บาทนะคะ ค่ะใส่กำไลใส่เป็นคู่นะคะ สวยนะคะ ใส่ข้างละอันก็ได้ค่ะ ค่ะค้าขายดีกำไรนะคะ ค้าขายดีมากค่ะ ใส่ค้าใส่ขายนะคะ พวกแม่ค้านะคะ ใส่กำไรจะได้มีกำไรเยอะๆค่ะ ค้าขายของนะคะ ค่ะเป็นรูปหัวใจใบโพธิ์ถ้าทักมาค่ะ มีหน้ากว้าง60และ57นะคะ มี60มี57ค่ะ คนไหนตัวอวบหน่อยก็ใส่60ค่ะ คนไหนตัวเข้า ขนาดไม่ลากก็57ค่ะ ค่ะคู่ละ500 บาทนะคะ ค่ะมันจะมีพวกพลอยค่ะ มันจะมีอยู่2รายการ3รายการนะคะ อันนี้ค่ะพลอยหน้า ค่ะพลอย3แถวนะคะ หัวเพชร3แถวค่ะ ค่ะนี่ก็คู่ละ500 บาทเหมือนกันนะคะ ค่ะคู่ละ500 บาทค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะท่านชอบตัวแบบไหนก็โทรทักโทรแจ้งค่ะ ถ้าท่านโทรเข้ามาบอกว่า ค่ะหัวพลอยค่ะ หัวพลอย3นะคะ หัวพลอย3แถวค่ะ3จุดนะคะ พระพุทธธรรมพระสงฆ์ค่ะ ค่ะตัวนี้หน้าพลอยเรียบค่ะ ค่ะก็คู่ละ500เหมือนกันนะคะ ค่ะหน้าพลอยเรียบค่ะ ท่านสนใจตัวไหนก็โทรบอกโทรทักโทรแจ้งค่ะ ค่ะคู่ละ500 บาทค่ะ เป็นกำไลทองเคทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ค่ะจะมีกับมีนี่ค่ะ แล้วก็ มีพลอยค่ะพลอยสามเหมือนกันค่ะ หัว เขาเรียกว่าหัวแหวนเพชรนะคะ ค่ะกำไลหัวแหวนเพชรค่ะ ค่ะราคาคู่ละ500 บาทเหมือนกันนะคะ ท่านทักมาก็ บอกแม่ค่ะบอกแม่ลักค่ะ อันนี้กำไลเกลี้ยงค่ะกำไลเกลี้ยงมันจะมีขาดอยู่ที่ลายค่ะ อยู่ที่ลายหมดค่ะ ตัวที่เป็นรูปลายๆนะคะ ไม่ใช่ลายนมลายเกลี้ยงค่ะ นี่กำไลเกลี้ยงค่ะ อันละ200 บาทนะคะ คู่นี้400 บาทค่ะ เกลี้ยงค่ะ ไม่มีพลอยนะคะ ค่ะเขาเรียกว่ากำไลเกลี้ยงค่ะ อันละ200 บาทนะคะ คุณแม่ต่อเลยค่ะ ต่อแหวนค่ะ ค่ะ คุณแม่มีแหวนซ่อนทรัพย์นะคะ ค่ะเขาเรียกว่าแหวนซ่อนทรัพย์ค่ะ ค่ะแหวนพวกนี้ค่ะ จะอยู่ที่ราคาวงละ150 บาทนะคะ จะมีรูปหัวพลอยนะคะ ค่ะมองเห็นพลอยฝังค่ะ เป็นพลอยฝังเม็ดเดียวนะคะ เล็กๆนะคะ ค่ะแหวนซ่อนทรัพย์ค่ะ ด้านในนี่ค่ะ จะเป็นนพเก้าค่ะ นี่ค่ะ ค่ะมองเห็นไหมคะ เป็นนพเก้านะคะเขาเรียกว่าแหวนซ่อนทรัพย์ค่ะ ท่านไหนที่เก็บเงินไม่อยู่เงินออกแบบว่าไม่มีเหตุมีผลเงินรั่วเงินไหลบ่อยนะคะ ค่ะใส่แหวนซ่อนทรัพย์กันไว้ค่ะ ไม่ให้เงินออกบ่อยนะคะเขาเรียกว่าแหวนซ่อนทรัพย์ค่ะขายดีมากค่ะแหวนรุ่นนี้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะมือไม่รักใส่โอเคพอดีไซส์9ค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากนะคะ เป็นแหวนพลอยเกลี้ยงนะคะ พลอยเม็ดเดียวค่ะ ค่ะเป็นพลอยเม็ดเดียวนะคะ ฝังค่ะ เป็นเหมือนแหวนเพชรนี่แหละค่ะเขาจะทำทรงแหวนเพชรนะคะ พวกนี้ค่ะ เป็นไอแหวนค่ะ แหวนซ่อนทรัพย์ค่ะ ค่ะด้านในจะเป็นนพเก้าค่ะ ค่ะด้านในจะเป็นนพเก้าค่ะไซส์เล็กที่สุดใส่นิ้วก้อยแม่ไอใส่นิ้วก้อยของแม่รักนะคะ คนไหนใส่ไซส์เล็กนะคะ อันนี้ไซส์7ค่ะ มันจะมีเล็กสุดไซส์7ไซส์8ไซส์9ค่ะไซส์10ค่ะ อันนี้คุณแม่ใส่ในไซส์9นะคะ ค่ะราคาอยู่ที่วงละ150 บาทนะคะ และคุณแม่มีต่างหูด้วยค่ะ ค่ะต่างหูก็ต่างหูเกลี้ยงนะคะ เหมือนแม่ลักใส่นี่แหละค่ะ ต่างหูเกลี้ยงค่ะ คู่ละ150 บาทเหมือนกันนะคะ ค่ะอันนี้คู่ใหญ่กว่านะคะเขาเรียกว่าถ้าทักคุณแม่มาก็บอกว่า ค่ะต่างหู1ต่างหู2นะคะ อันนี้วงใหญ่กว่ากันนิดนึงค่ะ วงนี้ก็แคบลงมาอีกนิดหนึ่งนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าต่างหู1ต่างหู2ค่ะ ค่ะเป็นต่างหูพลอยไอต่างหูเกลี้ยงนะคะ ค่ะของพีไอของไอทองเคเนี่ยค่ะ ส่วนมากจะเป็นเกลี้ยงแบบนี้ค่ะ ค่ะต่างหูนะคะ ค่ะแล้วก็มีค่ะ ค่ะต่างหู ค่ะนี่ค่ะ อันขจรนะคะ คนเก่าคนโบราณชอบมากขจรค่ะ คู่ละ150 บาทนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ เวลามีงานฟ้อนงานรำนะคะ เอาไปให้ลูกให้หลานเราด้วยค่ะ ใส่ขจรนี่ค่ะ เป็นเหมือนคนเก่าคนโบราณค่ะ อันนี้แหวนซ่อนทรัพย์ค่ะแม่รักใส่เอาเลยค่ะ แหวนซ่อนทรัพย์ค่ะ ค่ะราคาวงละ150 บาทนะคะ เป็นแหวนเกลี้ยงนะคะ แหวนทองเคค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ